เม็ดเหรอเม็ดเหรอฮะฮะเม็ดเหรอเม็ดเหรอฮะฮะเม็ดเม็ดเหรอไอ้เชี่ยมันดังหลบ skill เอ้ยมัน ultimate เลยนี่หว่า
มัน มันติ
โอ้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกดังหลบ skill ของจริง
โอ้
ห้าวห้าวโอ้โหเชี่ยมันเก่งจริงเต่าเก่งเกินไปแล้ว
โห โอ้
โอ้เต่าเก่งไปแล้ว
โห โอ้
หมดทีมเลย สวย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 ไอ้ภูมิภูมิเลี้ยงพี่ดิเลี้ยงคิวพี่ดิเฮ้ยเฮ้ย
โอเคครับจัดไป
โอ้โหแม่งลาดกูเลวจริงๆ
กดอยู่ในร้านเลย
ไอ้เชี่ยแม่งเลวมากเลยกดอยู่ในเพื่อลาดคิว เอ้ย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 พี่พี่จะตายเอาโชคดี
โอ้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 เดี๋ยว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 
Bye, have a great time.
สวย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 เอาต่อ
แต่ผมไปช่วยเราก่อนน่าจะมาละมาละ
โอเค
ผมมาละได้ปะ
รับได้รับได้รับได้รับเต่าได้รับเต่าได้
พี่สวยพี่ มากมาก
โอรับโอรับช่วยหน่อย
ผมมาช่วยผมมาช่วย
ตันหน่อยสวย
โอ้ทำไมมันไม่ถึงกู
ไปเร็วเอาเร็วเร็วเร็วสู้เร็ว
เอ๊ะ
สวยสวย เคเค
เราลาด
เคร้านโลตอมได้ด้วยโอเคสวย
เฮ้ย ตอนนี้เฟรมเอาแล้วตอนนี้เฟรมหมดเอาจริง
อ่า อ่าสวย สวย เออโอเคสวยสวยสวยสวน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 
เฮ้ย พี่พี่
เดี๋ยวไปช่วยบนเดี๋ยวไปช่วยบน
อ๋อลงขันลก
โอเคเราได้เตาเราได้เตาเราได้เตาถอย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 
พี่สวยพี่รัดรัดนะ
ถอยเลยถอยเลยโอลาฟถอยเลย โอเค
โอ้โห
โอเคพี่ข้ามเลยแล้วกัน สวย
สวยพี่
ถึงจะเสีย Unite Thunder แต่พี่ก็คิดว่าคุ้มอ๋อทันไม่ทันว่ะ
มันตายอ่ะ
Thunder ไม่ทันหรอก
ถอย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 
Thunder เราไม่ทันแน่
มันอยู่ล่างหลายตัวมากเลยอะพี่
เฮ้ยเอาเอาเอาได้อยู่ได้อยู่เอาเลยเร็ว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 เลยจ่ายหมดจ่ายหมดจ่ายหมด
ต้องรีบอะ
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
จ่าย skill เลยจ่าย skill เลยรีบจ่ายรีบจ่ายตัดให้ได้นะเอาเราจะเสียนะ
โอเคเราได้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 
เฮ้ยได้พี่ได้ปะ
เราได้สวย ลูคาริโอมาลูคาริโอมา
หาผมหาจังหวะผมหาจังหวะก่อน
โอเคลูคาริโอเข้าเฟรมแล้วโอลาฟช่วยหน่อยโอลาฟช่วยหน่อยอ๋อเฟรมตายเฟรมตายใครมีแต้มไปดังก่อนพูดไปดังก่อนไปดังเลยไปดังเลย
ตั้งอยู่ตั้งอยู่
สวย
โอเคโอเค
โอเค
ข้างบนเสียก็เสียไปเลยแต่เอาเต่าให้ได้ก็พอ
นี่นี่ตันได้ตันได้เออสวย
เออสวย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 
สวยโอเคไม่เป็นไรไม่ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
นานละเยี่ยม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 
สวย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 
โอเคเตาเกิดเตาเกิด โอเค
อุ้ยเอาเลยเอาเลย
โอเค
อย่าอย่าอย่าเปิดทันเดอร์อย่าเปิดทันเดอร์
มันตายสามมันตายสามมันตายสามมันตายเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้ตัวนี้
สวยสวยมาเอามาเอามาเอาเร็วมาเอาเร็ว
โอเคโอเคตายหมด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 
ใครก็ได้
Thunder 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 oh my god เยี่ยมเลยไปสวัสดีเฟิร์สสวัสดีเฟิร์ส
สวย สวยสวยสวยเร็ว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  สวยเรียบร้ อยเรียบร้อย โอ้โห
Bye, have a great time.
steal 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 สวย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 รอดเฉยรอดเฉยโอ้
เฮ้ยทัน มันตีไปถึงไหนแล้วทันเดอร์อะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือสามสิบ
โอเคเราได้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 สวยเจอลาทันเดอร์เดจังหวะนี้ โอเคมีจังหวะถ้ามีจังหวะต้องไอ้นี้ละต้องดังเลย
มา มา
ไปเลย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 สวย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 
มาดิ คัด
โอเคคิงก้าตายคิงก้าตาย โอเคไอไอม้าขาวตายม้าขาวตาย มัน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 อยู่ในพุ่มสองอยู่ในพุ่มสองโอเคโอเคไอ้นักกล้าตาย สวยโอเคปูตาย <laughs> โอคิตตี้แม่งเล่นสุดดี
บล็อกได้บล็อกได้
พุ่มพุ่มพุ่มเออสวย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  ยำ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  ดูดเลือดโอเคโอเค
เวลอัพพอดี
เออสวยจัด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  โอเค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 ไอ้ทันเดอร์แต่สุดท้ายเราก็ไอ้นั้นได้อยู่แต่ว่าไอ้เชี่ยมันจะดังมันมันมันจะมันจะมาช่วยทัน
เร็ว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  ทันอยู่
เฮ้ยไอ้ผมผมตัด <laughs> สวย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 อย่างนี้เราชนะอย่างนี้เราชนะอย่างนี้เราชนะโอเคกันทุกคนนะกันนะกันนะกันนะโอเคโอเคโอเคถอยเลยดิมถอยเลยไว้หรือพยายามเดิน
ทันเออ
ไอ้ยของพุ่งเลยดิ
เกม
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฟรมไปเดินเกมบนแล้วกัน
มาละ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 
เดี๋ยวเดินเกมบนเสร็จแล้วเดี๋ยวเฟรมมาช่วยเอาเต่าด้านล่างนะตอนนี้รอก่อน เฮ้ยมีคนอยู่ในพุ่มนี้มีคนอยู่ในพุ่มนี้
หมดเลย
<laughs> ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่โอเคเจอกันเต่าเลยล่างโดนแล้วโอ้ยคิตตี้สวนสวย
ทำไม อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไม่ให้ค่ะไม่ให้ค่าคิตตี้ครับ
วันต้องภูมิอ่ะ
โอ้โห
ผมไม่ให้ค่าครับไม่ให้ค่าครับสวยครับสวยครับสวยครับอย่ามาทำอะไรคิตตี้ผมครับอย่าอย่าอย่าห้าวมะนาวแพงมะมะนาวแพงนี่นี่
มีวับกัน
support ลาดเองสวย ไม่ว่าเหนือใต้ออกตกยังไงไปปิดหลังมันกัน
โอ้สวยภูมิสวยสวย
โอ้ถอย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 
อ๋อ เอาไปเลยเอาเอาเอาไอ้นักสักตัวหนึ่งตรงเนี้ยเฟรมเฟรมยกได้สองเฟรมยกได้สอง
กัน
เฮ้ยได้ตัวเดียวว่ะ
คิริตี้มันอย่างเอา
ไอ้นักกล้ามันมีอันโอ้โห โอ้
สู้ครับทุกคน
ดีม นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้สี่สิบสามสิบ
เออ
โอ้ยผิดทาง
สามสิบ โอเค
เหี้ยแล้ว
เฟรมเฟรมตันได้เฟรมตันได้เฟรมตันได้เฟรมตันป่ามาได้เฟรมยกตามอยู่สวยดีมสวยสวยสวยโอ้โห combo สวย
เราได้ใช่ไหมเราได้ใช่ไหม
เราได้เราได้เราได้สอง kill ด้วย
สวย
โอ้โหสุดยอดว่ะโอเคดังเลยคิตตี้
เออ ทีมทีมสุดยอด
โอเค
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
โอเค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 
เออ ไปเออเออไปเอา
โอเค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 
น็อกดวนน็อกดวนทุกคน
ได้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 ไอ้ถ้าตัวนั้นมาเดี๋ยวเฟรมมันตีให้เดี๋ยวเฟรมมันตีให้
โอ้น็อกเลย
สวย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 
มาดิ
โอ้โห อยากดัง
เอ้ยป่ามันมาเฟรมยกป่ามันได้เฟรมยกป่ามันได้รีบฆ่าเลยรีบฆ่าเลยเฟรมยกป่ามันได้
เอ้ยไม่ไม่ต้องละไม่ต้องละ
ไม่ต้องวัด
โอเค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 เราได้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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ เหี้ย
โทษโทษ
โอเคเฟรมเซิร์ฟเซิร์ฟป่ามันได้สวยสวยสวย
มันเอาเราต่อแล้วมันเอาต่อแล้วเอาต่อมา
โอเคโอเคปล่อยมันปล่อยอ่าแย่งได้แย่งแย่งไม่ได้ช่างมันโอเคสวย เอ้ยแต่ตัวกบมันแก้ทางได้เลยนี่หว่า skill นี้
ใช่แล้ว
อืมเป็นไงภูมิ
สวยสวยสวย
อู้ทัดเก่งจังวะว้าวทัดเก่งที่สุด ทัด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 พี่เอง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  สวยสวยสวย
โดนหลอก
ตาย
สวยสวย
เฉย
เอ้ย
เยอะตั้งแต่เข้ามือถืออะ
ดีแล้ว
อุ้ยสตันอุ้ยได้สวยโลตอม
อุ้ยสวยเราต้องสนใจโรตอมแล้วมั้ง
เฮ้ยเก่งกล้าเก่งกล้ายกได้ยกเก่งกล้าได้ยกเก่งกล้าได้ สวยสวยอุ้ยเก่งกล้ามิดอ่าเรียบร้อยสวยสวย
อ่า ความ
ทำไมวิ่งมาอยู่ ไม่ทันว่ะไม่ทัน
บนนะ
เฮ้ยเราได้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 
สวย
สวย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 
สวยเจอเซิร์ฟหน่อยเป็นไง เยี่ยมเยี่ยม
นี่
เอาดี
เยี่ยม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  สวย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 รีบเพลงกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
นี่
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยไปไปโฟกัสนกเลยลงเลย
เอ้ยเฮ้ย
เฟรมโฟกัสนกอยู่เฟรมโอเคเฟรมเฟรมดึงนกได้รีบฆ่าตอนนี้รีบฆ่าตอนนี้รีบฆ่าตอนนี้สวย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 
สวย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 
เฟรมเฟรมไปดังแล้วนะเฟรมไปดังแล้วนะเฟรมไปดังแล้วนะ
ไปละไปดังละไปดังละ
อุ้ยผมล้ม
ไปดังละ
สวยสวยสวย ไปละทิ้ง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 เลยทิ้งเลยเดี๋ยวเฟรมเดี๋ยวเฟรมดังบนให้ดีมรอดังกลางก็ได้
มันแยกยากมากเลยนกเขากับนกเขาเนี่ย
โอเคนกนกมันโดดมาละนกมันโดดมาละมันหิวเฟรม เฮ้ยนก ulti
โอ้โห
ไถใครไปวะโอเคไถภูมิไปเอ้าพูดดิไอ้คิตตี้ไถอ้าว
ใครว่าใครกลับวะโด
อ๋อ
สวยจัดเลย
อ๋อสวยจัดเลย อ๋อเยี่ยมเยี่ยมโอ้กระต่ายมาทางซ้ายกระต่ายมาทางซ้าย กระต่ายอยู่บนกระต่ายอยู่บน
ไล่ ไล่โลคอนไปแล้วไล่โลคอนไปแล้ว
ไล่กระต่ายละเฟรมไล่กระต่ายละเอาเลยเอาเลย โอ้ยเชื่อมันได้มันได้
ได้เอาคาแม็ก โอ้ค้าง
โอ้โห โอ้แซดเลยแซดเลยโอเคทุกคนต้องพยายามฆ่ามันให้ได้
ก็ต้องถอยคนคนจริงก็ต้องถอยคนจริงก็ต้องถอย
สวยสวย
ตายตายก็ช่างมัน
สวยภูมิสวยเอาเลยเอาเลยในป้อมเลยในป้อม
ไม่สน บอกแล้วดังบอกแล้วดัง
ยกยกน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 ก โอ้โห
สว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ย
หมดเลยไม่ได้ดังอยู่คนเดียวเฟรมอะนี่แน่
ครับ
ulti ซะเลยคิตตี้จ๋าสวย
อุ๊ยรอดเฉย รอดได้ไง
เฮ้ย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
เฮ้ยรอสวนรอสวนรอสวนมาแล้ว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 ยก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 ทัดทัดยัดจัดจัดอ่า
ไม่รอด เอื้อ
เชื่อพี่ไม่เกี่ยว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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไม่เกี่ยว ถอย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 ยายาภูมิหนีภูมิหนีเลยภูมิหนีเลยห้ามจ่าย ulti
สวยสวยพี่ดีมสวย
ถ้าจะตายตายไปเลยไม่ต้องจ่าย ulti
โอ้โห
ภูมิหนีได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยอะไรจะกลับมาทำไมเราไอ้นี่นี่ ไอ้ภูมิเอ้
ตกมาว่ะพี่ดีม
ย ลนลนแหละลน
เอ้ยเอ้ยดู
เฮ้ยจับนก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 อยู่จับนกอยู่
โอ้โหนกมานกมา
โอ้โอ้จับปิกาจูจับปิกาจูตันนกตันนกตันนก
damage ไม่พอ
เออเออตายหมดตายหมดเอาเลยรีบเลยรีบเลยเลือดไม่พอก็ต้องใส่เดียว
สวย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  โอเคโอเคโอเคสวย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 เก็บหมดทีม กันน่าทำไมไม่ไฟอ่ะอ่าแย่ละ แย่ละทันเดอร์ห้าสิบสี่สิบสามสามสิบ
ไอ้สั่งไอ้สอนเอาฮันเดอร์วะ
อุ้ยสกิลไม่โดน
ทันเดอร์สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ สว
อายุ
ยสวยสวยสวยโอ้ยคิตตี้
ดีแล้วยัง
ใจจะวาย
ได้เนี่ย
โอ้ขนาด
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ